วันนี้เราจะไป เบตง
นี่เราได้มาแล้วชาชัก ต่อคิวนานมากตัวเอง คือเหมือนแบบที่ พี่คนขับรถบอกเลยอ่ะ คือใครมาก็ต้องมากินอ่ะ เดี๋ยวแอมชิมให้ดูนะ อือหือ อืม อร่อยอ่ะ มันหอมมากเลยอ่ะ คือแบบกลิ่นชาเขาขึ้นจมูกเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีแอมมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ ที่เป็นที่ ผู้คนที่มานะคะ ต้องมาไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับนะคะ ที่แบบว่าเราจะมาขอยืมเงินเจ้าแม่นะคะ เคล็ดลับก็คือ ยืมเงินก็คือเรายืมห้าสิบบาท เราก็มาคืนหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็เอาเงินเนี้ยเก็บเป็นขวัญถุงนะคะ เขาก็จะมีให้เราเนี่ยยืม ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะ ก็คือต้องมาที่นี่เลยนะคะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ มาสักการะบูชาไหว้กันนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็มีเงินขวัญถุงติดกระเป๋าด้วย ค่ะนอกจากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ เราก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีพระพุทธรูปสวยงามมากๆเลย แล้วก็เราจะเข้าไปดูกันเนาะว่า ตรงนี้มีอะไรสวยงามให้เราชมบ้างนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบมีพระจีนนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ ให้เราดูเนาะ และตรงนี้นะคะ ก็เป็น พระยูไลนะคะของ พระยูไลนะคะก็คือสมเด็จพระพุทธสัมมา พุทธเจ้าของชาวจีนนะคะ พระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสนะคะ ใครอยากมาเห็นพระยูไลนะคะ องค์งามๆสวยๆนะคะ ก็คือมาที่นี่ได้เลย เราก็มาชมกัน นี่ ค่ะ แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งของแล้วก็ประวัตินะคะของชุมชนชาวจีนที่ปัตตานีแห่งนี้นะคะ อ่าก็คือชุมชนชาวจีนแห่งนี้นะคะ หรือภาษามาลายูถิ่นที่เรียกว่ากือดาจีนออนะคะ ถือเป็นชุมชนหนึ่งที่มีบทบาทและมีความสำคัญยิ่งนะคะ ที่อยู่คู่เมืองปัตตานีมาตั้งแต่ครั้งอดีตนะคะ เนื่องจากปัตตานีเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นปลายทางแห่งหนึ่งที่ชาวจีนนะคะ มีความปรารถนาที่จะเดินทางมาที่นี่ แล้วก็เข้ามาติดต่อค้าขายแล้วก็ตั้งรกราก ค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวนะคะแลนด์มาร์คแสนสวยของเรานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานฮาลาบาร่าค่ะ ก็คือเป็นสะพานที่มีวิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็มี หมอกจางๆและควันนะคะ แล้วก็แม่น้ำให้เราได้ชมความสวยงามนะคะ ถ้าทุกคนมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันที่นี่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากเลย ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะไอเยเวงนะคะ ชื่อว่าสะพานแตมูซูค่ะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีแอมแนะนำนะคะ ถ้าเรามานะคะ เราก็จะได้เห็น เป็นสะพานไม้นะคะลอยด้วยลวดสลิงนะคะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะคะ เพื่อมาถ่ายรูปมาชมทิวทัศน์นะคะ มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่แบบ แม่น้ำเชี่ยวมากนะคะ อย่าลืมนะคะทางที่เราจากสงขลานะคะ มาเบตงก็คือสะพานแตมูซูนะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำไอเยเวงค่ะ มาเช็คอินกันที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีแอมเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงกับมีแอมนะคะ เรามาที่อำเภอเบตงนะคะนะตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินนะคะ โอเคเบตงแล้วค่ะ จากที่เรานะคะลงเครื่องที่สงขลานะคะ แล้วก็ไปนมัสการเจ้าแม่ลิมกอเหนียวนะคะ แล้วก็ ไปสะพานข้ามแม่น้ำไอเยเวงนะคะ แล้วเราก็ผ่านทิวทัศน์ของธรรมชาตินะคะณวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเบตงแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาที่ตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์อันนี้นะคะ เป็นตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่อำเภอเบตงนะคะ จังหวัด ยะลาของเรานี่เองค่ะ ถ้าใครมานะคะ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คให้เราเข้ามาเช็คอินนะคะ อย่าลืมตามนี้มาเช็คอินนะคะ แล้วก็ย่านนี้นะคะ เราจะมีหอนาฬิกาสวยๆนะคะ ให้เราถ่ายรูปแล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกกัน แล้วก็มีร้านอาหารตอนกลางคืน อร่อยๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวตามไปชิมกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาชิมข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่อยู่ตรงหอนาฬิกานะที่เจนาข้าวเหนียวมะม่วง นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันแบบดูใหญ่น่ากินมากเลยนี่ แอมชิมให้นะโอ้แต่คำใหญ่มากเลย ขอชิมมะม่วงก่อน อืม มะม่วงหวานมากค่ะ อืมมะม่วงหวานเลยอ่ะตัวเองไม่มีแบบอมเปรี้ยวหรืออะไรเลย ข้าวเหนียวพี่เขาจะเป็นสีนี้นะ สีเขียว อืม อืม อันร้านนะคะ จะอยู่ตรงหอนาฬิกานะคะ ติดกับร้าน หน้าหอติ่มซำนะคะ ขายตอนกลางคืนนะตัวเอง มาชิมกันได้นะคะ ถ้าใครแวะมาเบตงมาชิมร้านพี่เขากันนะคะ ค่ะแล้วเราก็ได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่มาถึงเบตงนะต้องมาซื้อเลยก็คือโรตีค่ะ โรตีเจ้านี้นะ คนเยอะมากเลยอ่ะ นี่ตัวเองจากที่เมื่อกี้นะ เราไปรอ โรตีไส้มะพร้าวแล้วก็โรตีกรอบเนาะแต่เนี้ยรอแบบเกือบชั่วโมงอะ่ะก็คือแบบคิวยาวมากเพราะเขาบอกว่าใครมาก็ต้องไปกินร้านเนี้ย นี่ นี่นี่นี่ดูนะ เป็นโรตีไส้มะพร้าวมะพร้าวอ่อน แบบ อืม มีไข่ด้วย แล้วก็เป็นไส้มะพร้าวกับไข่ อืมอร่อยเลยเอง ถ้าคนที่แบบสายหวานเลยอ่ะอืมชอบเลยแหละ เพราะว่า เขาไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะก็คือแบบหวานกำลังดีอ่ะ อืมอืม กัดไปนะเจอแต่มะพร้าวอ่ะ อื อืม อร่อยอร่อย อย่าลืมนะตัวเอง ถ้ามาพักตรงหอนาฬิกาใช่ไหม ตัวเอง ตรงหอนาฬิกาแถวนั้นนะตัวเองถามเลย ว่าร้านโรตีที่อร่อยอ่ะ อยู่ตรงไหน พี่ๆแถวนั้นนะเขาชี้เป้าให้ตัวเองได้เลย อร่อยจริง ค่ะแล้วส่วนวันนี้นะคะเป็นวันที่สองแล้วของการเดินทางนะคะแอมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปไหนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะคะ ค่ะและเราก็มาถึงชายแดน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะคะตรงนี้ข้างหลังมีแอมนะคะก็คือรัฐเปรักของประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็ณจุดจุดนี้ก็คือสุดชายแดนใต้สยามของเรานะคะอันนี้นะคะจะเป็นป้ายของระหว่างมาเลเซียไทยแลนด์นะคะเป็นป้ายของรัฐเปรักแล้วก็ไทยแลนด์นะคะเป็นสุดใต้สยามแดนเบตงของเรานะคะถ้าใครมานะคะอย่าลืมแวะมาเช็คอินกันที่นี่นะคะนี่เห็นไหมตรงฝั่งนู้นนะคะเราจะเป็นมาเลเซียนะคะเป็นรัฐเปรักนี่เราสามารถถ้าใครอยากจะข้ามแดนก็อย่าลืมพกพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่พี่ตูนนะคะได้มาสตาร์ทโครงการเก้าคนละเก้านะคะของ เมืองเบตงของเรานะคะเป็นก้าวแรกของโครงการนี้เลยค่ะณจุดจุดนี้เลยส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นทางที่เราทะลุออกมาจากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะคะสามารถมาถ่ายรูปของพี่ตูนนะคะแล้วก็ ถัดไปหน่อยนะคะก็จะเป็นไก่ไก่เบตงพื้นเมืองของเรานะคะจะเป็นรูปปั้นนะคะลักษณะไก่เขาก็จะเป็นปีกสั้นๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆลองมาดูกันได้นะคะแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้แล้วก็ยังมี street art ให้เราเก็บภาพสวยๆไปชมกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและเราก็มาถึง เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่แห่งนี้นะคะเป็นที่ที่เก่าแก่แล้วก็โบราณที่สุดนะคะร้อยกว่าปีแล้วนะคะที่นี่ ชาวเบตงนะคะก็จะมาขอพรกันที่นี่นะคะแล้ว ของที่นี่นะคะเราจะมี เป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะคะที่พับเป็นรูปเรือนะคะเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะทำอะไรกิจการไหลลื่นราบรื่นนะคะถ้าใครแวะมาที่เบตงอย่าลืมมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้นะคะ ค่ะและจุดๆนี้นะคะเป็นวัดพุทธาธิวาสนะคะและขณะนี้นะคะแอมยืนอยู่กับ รอยพระพุทธบาทนะคะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะของวัดแห่งนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะมีคุณป้าแอบมากระซิบว่าปีนี้นะคะถ้าเราอยากดวงดีนะคะเป็นปีของพระราหูนะคะให้เรา ถวายเงินนะคะสิบสองบาทค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของวัดนี้นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะแอมก็พาทุกท่านมาที่ พระพุทธธรรมกายมงคลนะคะปยุรเกศานนท์สุพิธานนะคะเป็นพระสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาสักการะนะคะมาเอ่อกราบไหว้ขอพรนะคะที่นี่เลยค่ะสุดยอดของพระพุทธสำริดนะคะซึ่งเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราเลย สาธุค่ะ อย่าลืมมาขอพรกันนะคะ ที่นี่คืออุโมงค์ปิยมิตรค่ะ เราจะมา ที่อุโมงค์แห่งนี้ จริงๆถ้าแบบว่าเอาแบบอันบรรยากาศดีๆเลยอะ ต้องมาเช้าๆนี่อากาศแบบว่า ลมดีมากค่ะเย็นสบาย ค่ะตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตรนะคะอุโมงค์นี้นะคะเป็นการสู้รบของทหารไทยกับคอมมิวนิสต์นะคะเป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะเป็นที่กบดานของทหารนะคะเพื่อเอาไว้สู้รบกับพันธมิตรต่างๆนะคะอุโมงค์นี้นะคะมีความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะแล้วก็ใช้คนขุด ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะคะใช้เวลาขุดที่สามเดือนค่ะระยะทางหนึ่งกิโลเมตรค่ะส่วนข้างในนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะจะมีธรรมชาติสวยๆให้เราดูเต็มไปหมดเลย ค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดนี้นะคะที่เป็นต้นไม้นะคะเป็นลูกข่านะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะถือว่าเป็นสมบัติของชาติเราเลยนะคะเป็นต้นไทรที่แบบสูงมากแล้วก็เก่าโบราณเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะถ้าใครมาที่อุโมงค์ปิยมิตรแห่งนี้นะคะอย่าลืมเดินมาให้ถึงจุดนี้นะคะแล้วก็มาเช็คอินกันที่นี่เลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนหมื่นบุปผานะคะเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะที่สวยสดใสงดงามหมดเลยค่ะเนี่ยนะคะเราลองไปดูกันนะคะมีต้นไม้มีดอกไม้อะไรให้เราชมแบบสีสันสดใสเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึง เราเที่ยวไปแล้วใช่ไหมคะเที่ยวเพลินใจไปแล้วตอนนี้เราต้องกินเพลินพุงกับมีแอมค่ะแล้วก็เมนูเด็ดเมนูแนะนำวันนี้นะคะก็คือ signature ของที่นี่เลยเบตงก็คือไก่เบตงค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมเพราะว่าเมื่อกี้แอมเดินผ่านหน้าร้านใช่ไหมคุณป้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยนะไม่คิดตังค์เลยนี่แอมก็เลยเดินเข้ามาเลยนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง นี่เป็นไก่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นไก่พันธุ์ของที่นี่นะคะเป็นพันธุ์เบตงเลยนี่ นี่ แล้วก็เขาให้กินคู่กับน้ำจิ้มน้ำจิ้มของที่นี่นะคะร้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เดี๋ยวแอมจะลองชิมให้เพื่อนดูนะ นี่นะคะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ไก่เขานะคะ คือเนื้อมันจะคล้ายๆไก่บ้านแต่ว่ามันจะไม่ได้เหนียวขนาดนั้น มันก็นุ่มนะคะแล้วก็ หนังเขาก็จะคือแบบไม่ได้เละคือแบบ ถ้าคนที่ชอบ มันเหมือนไก่ผสมระหว่าง ไก่ไก่ไก่ทั่วไปอะค่ะกับ ไก่บ้านแล้วมันก็จะแบบเนื้อกำลังดีอร่อยค่ะแล้วเขาจะทำมาแบบ เค็มๆหน่อยนึงแล้วก็เราก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อร่อยมากคือที่เนี่ยแต่ละร้านอ่ะเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือบางร้านเขาอาจจะเป็นน้ำจิ้มที่เหมือนข้าวมันไก่แล้วก็บางร้านเขาอาจจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแต่แอมมาลองทั้งสองแบบแล้วก็คือชอบหมดเลยแหละแต่ถ้าคนที่ชอบแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือจะถูกปาก แต่ถ้าคนที่ชอบกินเหมือนข้าวมันไก่เนี่ยค่ะก็เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็อร่อยอร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะแนะนำมาแล้วต้องต้องลองนะคะมาเบตงต้องลองไก่เบตงให้ได้ค่ะไม่งั้นอ่ะเหมือนมาไม่ถึงนะตัวเองโอเคแล้วก็ เมนูต่อไปนะคะอันเนี้ยที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าปลาน้ำไหลซึ่งก็เป็นปลานิลค่ะเขาจะเลี้ยงในน้ำไหลน้ำธรรมชาตินะแล้วก็มันจะเขาบอกว่าจะมีรสชาติดีมากเนื้อหวานเนื้อแน่นแต่แอมอ่ะเป็นคนไม่เชื่อคนง่ายไงแอมก็เลยจะลองชิมให้ดูนะคะมันจะมีสองเมนูเนาะอันเนี้ยเป็น อันนี้เป็นปลา เขาเรียกว่า ทอดแล้วก็มีด้วยยำ น้ำยำของเขานะคะเดี๋ยวแอมจะลองให้ ต้องกินคู่กับน้ำยำด้วย นี่ น้ำยำพี่เขาจะมีถั่วนะ จริงๆน้ำชอบกินถั่วแหละ นี่ นี่ ได้แล้ว อืม น่ากินใช่ปะแหมเดี๋ยวแอมลองให้ อืม อืม แซ่บเลย บอกเลย น้ำยำเขาจะแบบ ไม่จี๊ดจ๊าดแต่ว่าเผ็ดเปรี้ยวครบ แบบ ไม่ได้เผ็ดจนกินไม่ได้อะแล้วก็เมื่อกี้เรากินแบบทอดใส่น้ำยำใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยที่ที่เขาบอกว่าอีกเมนูที่ต้องลองก็คือ นึ่งซีอิ๊วนี่ ถ้าเป็นน้องๆใช่ไหมไม่ชอบทานเผ็ดใช่ปะเราก็ทานแบบนึ่งซีอิ๊วนะ แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะแอมทานได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอะ ข้อดีก็คือของคนทานได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กินทุกอย่างเลย นี่ น่ากินปะคือเนื้อดูแน่น ดูแน่นมาก เมื่อกี้ทอดว่าแน่นแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินแบบนึ่งซีอิ๊วกัน อืม อืม เนื้อแน่นเลยค่ะ ไม่เหมือนกินปลานิลที่แบบ ปกติอะเนื้อเนื้อเขาจะแบบหนาแน่น จริงจัง อืม อร่อยค่ะมาอ้ามเลย ก็คือ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะเมนูนี้ ไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะรสกลมกล่อมอ่ะ อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวเรามาลองเมนูต่อไปนะ และเมื่อเรามาถึงถิ่นใต้แล้วเมืองปักใต้ของเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสตอ นี่เดี๋ยวแอมจะชิมให้นะ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นสตอผัดพริกแกงใส่กุ้ง เขาบอกว่าเป็นเมนูที่เขาแนะนำเหมือนกัน ถ้าเขาแนะนำแล้วว่าเราจะพลาดไม่ได้เนาะ เราก็ต้องแบบ แดะเชื่อเขาแหละ เชื่อแหละ แอมเป็นคนเชื่อคนง่าย แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆอยากกินนะ ต้องลอง แต่ว่าแอมขอลองก่อนแล้วกัน นี่ เป็นสตอผัดกุ้ง แต่ตอนนี้แอมจะชิมสตออย่างเดียวให้กินก่อนนะ ให้ได้ก่อน แป๊บนึง อืม อืม ตอนแรกแอมคิดว่าสตอมันจะต้องมีกลิ่น มันก็ไม่มีนะตัวเอง มันก็เหมือนแบบ กลิ่นอ่อนกว่าชะอมอีกอะ เหมือนอาจจะเป็นที่เขาผัดแล้วเขาผัดเป็น อร่อย มันมัน อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยว มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ มันก็เผ็ดกำลังพอดีอ่ะกำลังแบบเหมือนตัดกับรสชาติสตออืมอร่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงอีกผักหนึ่งที่คนใต้ชอบกินนะคะ เป็นผักพื้นถิ่นที่เราอ่ะจะเจอแทบจะทุกร้านนะที่เข้าไปในร้านอ่ะ เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันก็คือผักกูด นี่เดี๋ยวแอมจะชิมให้ดูนะว่าผักกูดเขาผัดแบบไหน เขาจะเป็นผัดแบบใส่กุ้งแห้งตัวเองนี่ แล้วก็ผักเขาดูแบบดูกรอบเชียว แต่ว่าเดี๋ยวเราแอมจะชิมให้ดูก่อนนะว่ามันจะกรอบจริงไหม นี่พี่เขาบอกว่ามาถึงนี่แล้วนะ เราต้องกิน ที่นี่เขาจะมีผักผักน้ำแล้วก็ผักกูดนะ แต่วันนี้แอมอะเลือกเป็นผักกูดมาให้ทุกคนชิม นี่เขาจะผัดใส่กุ้งแห้งนะว่าแอมขอกินแบบไม่ไม่เอากุ้งแห้งก่อนอืมอร่อยอ่ะ เหมือนที่พี่เขาผัดอ่ะเขาจะใส่กะปิเข้าไปนิดนึงอ่ะ อืมมันก็เลยแบบว่านัวเขาเรียกอะไรอ่ะภาษาอีสานเรียกนัวแต่ภาษาใต้แอมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอ๋ออร่อยแรงอร่อยแรงอร่อยจังหู้อะไรอย่างเงี้ยอืมได้ได้ได้ตัวเองอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะและอีกหนึ่งเมนูอันเนี้ยแอมแบบ request เองเลยคือผัดหมี่ผัดหมี่นะพี่เขาบอกว่ามันเป็นหมี่เขาเรียกหมี่เบตงอืมเรามาถึงเบตงเราจะไม่กินหมี่เบตงไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละแอมก็เลยสั่งมาลองเลยนี่เดี๋ยวแอมขอยืนหน่อยนะที่จริงอ่ะผัดหมี่มันต้องกินกับตะเกียบนะแต่ว่าเนี่ยแอมอ่ะเสียสละมากเลยไม่กินกับตะเกียบนะแต่แอมจะกินให้ดูว่าถึงเราจะไม่กินกับตะเกียบแต่เราก็อร่อยได้นี่พี่เขาผัดมากับกับกับอะไรนะเขาเรียกคะน้าต้นคะน้าต้นนี่ขออนุญาตยืนกินนะคะอืมอืมใจอ่ะชอบอันเนี้ยไม่เผ็ดกินได้เรื่อยๆถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้แต่แอมว่ารสเนี้ยกลมกล่อมแล้วอร่อยแล้วค่ะแล้วก็อาหารร้านนี้นะคะอร่อยทุกอย่างเลยสมแล้วที่ตอนแอมเดินมาพี่เขาบอกว่าไม่อร่อยไม่คิดเงินนะคะเรามาเจอเจ้าของร้านกันดีกว่าอันนี้
ที่วรภาค่ะ
อ๋อพี่วัลภานะคะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะไม่อร่อยไม่คิดเงินนี่เห็นไหมพี่เขามั่นใจมากแต่ก็อร่อยจริงๆค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากมาชิมที่นี่นะคะต้องมายังไงคะ
ค่ะ แล้วก็มามาถึงนะคะ ก็จะตรงนี้บ้านเลขที่ห้าสิบสามถนนฉายาชาวริตนะคะ
อื
หน้าโรงแรมสีเบตงเลยค่ะ
มถนน
หน้าโรงแรม
อ๋อ
สีเบตงมี อ่าชื่อร้านคนไทยเบตงค่ะ
อ๋อหาง่ายนะคะก็คือทุกคนอาจจะ เช็คอินนะคะมาที่โรงแรมสีเบตงก็ได้นะคะแล้วก็ร้านพี่เขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะเยื้องๆมาทางซ้ายนิดนึงนะคะชื่อร้านอาหารไทยเบตงใช่ไหมคะ
อาหารร้านคนไทยเบตง
ร้านคนไทยเบตงนะคะก็คือมาทานได้เลยอร่อยมากพี่เขาการันตีเลยว่าไม่อร่อยไม่คิดเงินเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้าคิวเพื่อไปที่สะพานทะเลหมอกไอเวงนะคะนี่เห็นไหมคนเต็มเลย เป็นช่วงหยุดที่แบบว่าหยุดยาวนะคะแล้วก็มาเที่ยวทะเลหมอกกัน นี่ นี่ใกล้จะได้คิวแล้วใกล้จะได้คิวแล้วเขาให้เข้าแค่รอบละหนึ่งร้อยคนนะคะแล้วก็ตอนนี้คิวยาวมากเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่ามันจะสวยงามแค่ไหนสมกับการรอคิว ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทะเลหมอกนะคะเป็นสะพานไอยาเวงนะคะเนี่ยเป็นวิวสวยๆนะคะที่อยากให้ทุกคนมามาเที่ยวกันนะคะเที่ยวเมืองไทยนะคะไม่ไปไม่รู้ต้องมาเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของทะเลหมอกแห่งนี้นะคะชั้นหกนะคะถ้ามานะคะเราก็มากันที่นี่นะคะนี่เราก็เดินขึ้นมาก็ได้หรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะคะนี่ความสวยงามเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมหมอกเต็มเลย แล้วก็ทริปนี้นะคะเรามาถึงที่สุดท้ายนะคะที่เรามาเป็นวัดช้างให้นะคะอยู่ที่ อำเภอควนโนรีนะคะตำบลโคโขจังหวัดปัตตานีนะคะ ที่นี่นะคะเป็นที่ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ที่เราได้ยินกันมาเนิ่นนานนะคะ เราได้มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เอ่อเป็นที่ที่มีสรีระของหลวงพ่อที่เป็นอัฐิธาตุอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าใครมาที่ปัตตานีนะคะ อย่าลืมเข้ามาสักการะที่นี่นะคะ แล้วก็สามารถจะเช่าบูชาวัตถุมงคล แล้วก็มาขอพรได้นะคะ สามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมแวะมานะคะ อย่าลืมนะคะ คนไทยเที่ยวไทยต้องไปถึงจะรู้นะคะ ทริปนี้แอมมี่ bye bye ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ